สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะยิปก็จะมาแนะนำนะคะเซรั่มตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งยิปได้ลองใช้แล้วเนี่ยผลลัพธ์ของเขาเนี่ยโอ้ my god มากๆทุกคนยิปเนี่ยไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองนะคะ เพราะว่าเขาให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากๆค่ะ ซึ่งที่ตัดสินใจซื้อเซรั่มตัวนี้นะคะ ก็เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยยิปเนี่ยเห็น ad ของเขาเนี่ย3-4รอบเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขาบอกกันนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเห็นผลภายในขวดแรกเลยค่ะยิปก็เลยตัดสินใจนะคะ ลองสั่งเขามาลองใช้นะคะ ซึ่งเซรั่มที่พูดถึงก็คือตัวนี้เลยค่ะ
นั่นก็คือ Wanda Glow and Brightening Booster Serum ตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งเซรั่มวันดาตัวนี้นะคะ เขาเป็นเซรั่มคุณภาพที่คิดค้นแล้วก็พัฒนาสูตรมามากกว่า 3 ปีค่ะ ปรับแก้สูตรมามากกว่า 10 ครั้งจนได้เซรั่มขวดนี้มาค่ะ เขาบอกนะคะว่าตัวนี้เนี่ยใช้ขวดเดียวแล้วก็เห็นผลจริงเลยค่ะ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะทุกคน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันแทบจะเทียบเท่ากับครีม counter brand ได้เลยค่ะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่ใส่น้ำหอมนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้อะไรทั้งนั้นค่ะ เพราะว่านี่คือเซรั่มเทพนะคะ เขาเนี่ยมีสารสกัดจากมะกอกป่าออร์แกนิกจากประเทศสเปนเลยนะคะทุกคน ซึ่งสารชนิดนี้เนี่ยในไทยยังไม่มีใครใช้มาก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสารสกัดที่แพงมากๆค่ะ และตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเปิดตัวด้วยนะคะ ในราคา 790 บาทจาก 1,290 บาทค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook wandaskin.official นะคะ หรือว่าจะเป็น Line @wandaskin ก็ได้ค่ะ